สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงการรีวิวที่น่าตื่นเต้นของ Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า การฟื้นคืนชีพของตำนานปืนยุโรปที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความประณีตและความแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเห็น ภายนอกของ Astra หกร้อย สะดุดตาทันทีด้วยเส้นสายที่เรียบหรูและโครงสร้างที่แข็งแรง ตัวปืนยังคงความคลาสสิกในสไตล์เยอรมันที่เรียบง่ายแต่ดูดี ด้วยผิวโลหะแบบแมตต์สเตนเลสที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมีจุดประสงค์ชัดเจน ด้ามจับถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับมือมากขึ้น ช่วยลดอาการล้าและเพิ่มความแม่นยำในการยิง ทุกส่วนของปืนถูกออกแบบอย่างตั้งใจ ตั้งแต่สไลด์ที่ลื่นไหลไปจนถึงลำกล้องที่เสริมความแข็งแรงเพื่อความทนทานและความน่าเชื่อถือ เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพ Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร มันให้แรง recoil ที่นุ่มนวลอย่างน่าทึ่ง ทำให้ยิงต่อเนื่องได้แม่นยำและสม่ำเสมอ การเหนี่ยวไกมีความคมและคาดเดาได้ง่าย ช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งสำหรับมือใหม่และมืออาชีพ ตัวกลไกภายในได้รับการปรับสมดุลใหม่ ให้การกระจายน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม เหมาะทั้งสำหรับพกซ่อนและการยิงในสนาม ระบบสปริง recoil รุ่นปรับปรุงใหม่ยังให้แรงตอบสนองที่กระชับโดยไม่ดีดเกินไป จุดเด่นที่ทำให้ Astra หกร้อย รุ่น สองพันยี่สิบห้า แตกต่าง คือการผสมผสานระหว่างเสน่ห์แบบวินเทจกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันยังคงจิตวิญญาณของ Astra รุ่นดั้งเดิมในยุคหลังสงครามแต่เพิ่มระบบความปลอดภัยขั้นสูง รางติดอุปกรณ์เล็งและโครงปืนแบบ modular ที่ให้ผู้ใช้ปรับแต่งด้ามจับและผิวปืนได้ตามชอบ ปืนรุ่นนี้เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างสองยุค ทั้งคลาสสิกและล้ำสมัย ไม่ใช่แค่ของสะสมแต่ยังเป็นอาวุธประจำกายที่ไว้ใจได้สำหรับการป้องกันตัว ราคาก็ยิ่งน่าสนใจโดยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ดอลลาร์แล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพและชื่อเสียงของแบรนด์ สรุปแล้ว Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการกลับมาแต่มันคือการประกาศตัวอย่างภาคภูมิใจว่า ความประณีตของช่างยุคเก่า ยังไม่เคยเลือนหายไปมันผสานความทนทานแบบดั้งเดิมเข้ากับความแม่นยำทันสมัย มอบประสบการณ์ที่ทั้งคุ้นเคยและสดใหม่ เหมาะสำหรับทั้งนักสะสมผู้ที่รักการยิง หรือผู้มองหาปืนประจำกายที่ไว้ใจได้อย่างแท้จริง